โอ้รู้สึกดีใจมากเลยเกษตรกรทุกคนโทรมาถามตั้งแต่ตลาดกลางกุ้งปิดเลยว่าจะเปิดได้เมื่อไหร่ถ้าเปิดเนี่ยคือระบบการป้องกันโควิดแต่ละแพเนี่ยเขามีระบบที่ดีอยู่แล้วเขาใส่แมสเขาล้างมือแอลกอฮอล์เข้าตลาดเขาก็วัดอุณหภูมิอยู่แล้วไอ้ตรงเนี้ย ผมยืนยันได้เลยว่าตลาดกลางกุ้งเนี่ย พยายามทำให้สะอาด คือรักษาความสะอาดอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว คือมีการล้างแพ นะฉีดคลอรีนล้างคลอรีนฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ ก็คือทำทุกอย่างอ่ะเพื่อให้ตลาดกลางกุ้งปลอดภัยจากเชื้อโรค นะและเพื่อให้ความสบายใจของ ผู้ที่มาค้าผู้ที่มาขายคนที่มาซื้อว่าปลอดภัยแน่ครับผมโอ้ได้รับผลกระทบมากเลยครับผมได้รับผลกระทบทุกคนที่ประกอบการในนั้น ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการลูกน้อง คนที่มาซื้อมาขาย คือเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของกิจการและลูกน้องนั่นไม่ต่ำกว่าพันแล้วครับผม และไหนก็ผลกระทบกับเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งอีกทั่วประเทศ เพราะตลาดกลางกุ้งเนี่ยสมุทรสาครเนี่ย มันเป็นศูนย์กลางใหญ่ ในการที่เอากุ้งมาขาย ทั้งประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นจากภาคใต้ตะวันออกภาคกลาง ก็จะมาขายที่นี่เพราะตรงนี้เป็นจุดศูนย์รวมสาเหตุที่ตรงนี้เป็นจุดศูนย์รวมในการค้าขายกุ้ง เพราะว่ามันมีโรงงานเยอะในการส่งออก ถามว่าพวกแม่ค้าเนี่ย จะใช้บริโภคในประเทศเนี่ย มันไม่เยอะหรอกครับ แต่ที่ส่วนมาก 80-90% เนี่ยคือการส่งออกและโรงงานที่ทำการส่งออกก็ตั้งอยู่ในสมุทรสาครกลางกุ้งปิดเนี่ย ต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปขายไม่มีการแข่งขันกัน ราคาก็ไม่ดีเกษตรกรก็ขาดทุน ผลที่ตามมาคือเกษตรกรจะไม่มีทุนเลี้ยงเป็นปัญหาอีกเป็นหนี้เป็นสินอีก เกษตรกรเขาไม่กลัวโควิดแล้วแต่เขากลัวเป็นหนี้เขากลัวเป็นหนี้แล้วตรงนี้ผมขอวอนนะผู้ประกอบการทุกคนเลยนะ ได้โปรดเถอะ จะใช้แรงงานที่ผิดกฎหมายเลย เอาแรงงานที่ถูกกฎหมายมาทำงานเถอะ เพราะผลกระทบเนี่ยมันไม่ใช่เกิดจากคุณคนเดียว มัน กระทบไปทั่วประเทศ แต่ที่มันมาตรงเนี้ยคือเราไม่รู้มันมาจากไหนเนี่ยเพราะตลาดกลางกุ้งเนี่ยมัน คนที่มันเข้ามานี่มันเป็นตลาดเปิดพอตลาดปิดแล้วเนี่ยพวกแรงงานเข้ามาก็เราก็ไม่รู้เพราะที่ตลาดเนี่ย มันเป็นที่มันคล้ายๆที่สาธารณะเหมือนกันพอตลาดปิดเจ้าของแพลูกน้องแพก็ต่างคนต่างกลับบ้าน นะและตรงนั้นน่ะใครจะเข้าออกเราก็ไม่รู้ นะ